องต่อ ทองแพงด้วยช่วงนี้ อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
เปิ้ลตัดอย่างเดียวพอพี่ ตัดเน็ตข้างหลังอย่างเดียวพอจบ
เฮ้ยมันใช้เน็ตตัวเองเลย เอาตัด เอ้ยตัดได้เลย รออะไรตัดค่ะ
ตัดเอง
จริงจริงอย่างเงี้ยสวยกว่าขายาว
หรอใช่ใช่หนูใส่ขายาวไม่สวยขาด
หรือแม่ชิงวะ
มาจ้ามาจ้ามาจ้า แม่แม่มาจ้า มาเจอต่อนะคะลูกค้าที่ งาน ป้ายแอปเปิล ค่ะไม่หนูอะ
อุ้ยเธอวันนี้แบบว่าประกอบร่างมาอย่างสมบูรณ์ รู้ไหม
สวัสดีค่ะ สวีดัสสวัสดี สวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะแม่แม่
อุ้ย J24LL นะคะลูกค้ารหัสนี้กระโปรงยีนยาว มาเต้นข้างหน้าสิ ไม่เคยเปิดมาก่อนเลย ความยาวประมาณเข่าเลยเข่าลงไปนะคะ ลูกค้าเรียกยีนยาวล้วนนะ
แม่เราไม่เคยเปิดเลยป้ายนี้น้องแอปเปิลนะคะ
ไม่เคยเปิดเลย 8ล็อตมานี่ไม่เคยเปิดเลยสักล็อต
ใช่ใครอยากลองก็มาได้เลย
ครั้งแรก ความยาวเข่าและเลยเข่าลงไปเรียกยาวล้วนนะคะลูกค้า
พี่อ้อมาจ้า
พี่อ้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่อ้อได้งานอะไรไปบ้างอย่างวันนี้
มาค่ะแม่แม่
เข่าและเลยเข่าลงไปจ้ายาวล้วน
กระโปรงยีน ยาวร่วน สวยมากอุ้ยน่ารักจัง
น่ารักไหม
อ่ะดู
เธอ
ก่อนเราไม่เคยเปิดเลยค่ะลูกค้า
ไม่เคยเปิดเลย 8ล็อต ไม่เคยเลย
ดู
แม่แม่เอาหมด
เอา สวยนะเอาดี
เอาดีค่ะ
เอาดี
ดีดี
พาราอยู่ที่4ถ้วน
yes
ลูกค้าลูกรีวิวเหลืออยู่ที่38ใครอยากได้รีบเก็บนะคะ
ใครเหมามาเลยจ้าอันนี้มีกระเป็นไอ้นี่กระโปรงคาโก้น่ารักค่ะ
ใครเหมามาเลย นะเนี่ยลูกค้าแบบนี้นะคะไปซื้อเอาเนี่ยลูกค้าแบบตัวอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ประมาณ250 300
ทำไมมันรู้ราคาไปหมดเลยวะ
เพราะว่า มันแพงยาวแบบเนี้ยแพง
หรอ
ถ้ายาวแพง
ไม่เธอรู้ราคาไปหมดเลยเอ้า
หนูมีทุกแบบแหละแต่หนูไม่ใส่
ลูกค้า
สวยมากเนี่ย
พี่อ้อบอกได้กางเกงมาแล้วจ้า
ยิ่งยาวยิ่งแพง
อ๋อพี่อ้อนได้แล้วขอบคุณค่ะ หนูแอบเห็นพี่อ้อบอกว่าอยากมีสีห้าสวย
อ่ะแม่ดู จะดำจะยืดจะแบบปูดูสียีนเข้มยีนอ่อนมีหมดลูกค้า
ยืด น่ารัก
พี่อ้อบอกไม่ทันดูเพลินไปหน่อย
สวยมาก
ไม่ทัน
เดี๋ยวเติ้ลทำลูกรีวิวแน่เลย น่ารักมากสำหรับยีนยาวนะคะขายดี ตอนนี้ก็ยังใช้กันอยู่ลูกค้าก็ยังซื้อกันอยู่เธอฉันแขวนหมดเลยทุกตัวฉันไม่
ยาวยีน สวยมากจ้ะ
ป้ายแอปเปิลคือทำทรงแบบแฟชั่นแน่นอน
ใช่ลูกค้า สีสันสวยงามแฟชั่นต้องยกให้เลยนะคะ ลูกค้าผ้าลายอยู่ที่4ถ้วน ลูกรีวิว 3800 ใครรับแจ้งได้เลยนะคะ เป็นยีนยาวนะจ๊ะ
ซื้อเยอะลดเยอะจ้า
ดูดิ ซื้อเยอะก็ลดเยอะลูกค้ามี8ล็อตหนูเพิ่งจะได้มาเปิดล็อตที่ 8 เพราะว่าไม่ทัน
ใช่ ล็อตที่ 8สุดยอด
ไม่ได้ขาย เอาจริงว่าไม่เคยคิดว่าไม่รู้เลยว่ามันมีด้วยเหรอ <laughs> จริงลูกค้า
โอ้ใช่พี่จูเพิ่งถามเอามีกระโปรงยีนยาวด้วยเหรอ
นี่
ยาวล้วน
ดู
เนี่ยลูกค้าเสื้อผ้าถูกทำทั่วโลกนะแล้วคือโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือจีน
นี่จ้า สวยมาก
แฟชั่นนำเสนอ
น่ารักแบบ colorful
แล้วโต
colorful
เธอแล้วเขาผ่าข้างหน้าทำเพื่อเลยวะ
ก็ให้เดินง่ายๆไง
ไม่ใช่
ถ้าไม่ผ่าหน้าต้องผ่าหลัง ไม่ผ่าหลังต้องผ่าหน้า เพราะไม่งั้นเดินไม่ได้
แล้วทำไมไม่ไปผ่าล่ะ
ติด เห็นลูกค้าเห็นไหมอันนี้ผ่าหลัง
แล้วเขาทำอันนี้ไว้ทำไมอ่ะเธอ สามเหลี่ยม
แฟชั่น
เท่านั้นเหรอ
ใช่เลย อันนี้ใส่ไม่ได้ ถ้าใส่
แม่เข้าไม่ถึงอ่ะ เออมันได้หมดเลยอ่ะมันแขวนได้หมดเลยทำไงดีอ่ะดูสิ โอ้ยยาวไปตัวนี้ ต้องคนสูงๆหน่อยนะ โอ้ยน่ารักอ่ะทรงสอบก็สวย
ยาวมาก
อย่า
ยาวจริงต้องใส่
เธอ
ลูกค้า
นึกว่าน้องมันยาวเกินไปน้องใส่ไม่ได้ลูกค้ายาวจริงนะ
เอาสวยนะ
มันทรงเอวสูงทั้งหมด
อันนี้แบบว่ามียาวเอวสูงแบบ ประมาณนี้
สูงปรื๊ด
เนี่ยก็ สามารถใส่ได้สูงเท่านี้เลยแม่
พี่จูใส่ไซส์ L นะลูกค้า
ใช่ลูกค้า และนี่ก็คือใส่กางเกงซับอยู่นะ
นี่ใหญ่ นี่ใหญ่ปะ ใช่นี่ก็มีใหญ่เล็กใหญ่มีหมดเลยมาไซส์ของจริง
สวยมาก สวยงามมากค่ะลูกค้าใครยังไม่เคยลองแนะนำเอาไปลองแม่คุ้มแน่นอนจำนวนตัวเดี๋ยวหนูนับให้ค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นน้ำหนัก 40 กิโลค่ะ
ไปกัน กระโปรงยีนยาว ไม่ใส่ให้
รหัส J24LL
L L ไม่ต้องแลบลิ้นยาวด้วย L L
นี่จ้า
ให้เอาบอกสำหรับกระโปรงยีนยาวนะคะตอนนี้ยังเทรนอยู่
ใช่แล้ว
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว
พารา รีวิวอยู่ที่ 3800 ค่ะลูกค้ารีบเก็บเลยนะพาราปกติอยู่ที่ 400 นะคะ ลูกค้า4ถ้วนนะจ๊ะ
นี่เล็กใหญ่มีหมดไหม
สวยมากแม่
ใส่ได้สองคนด้วยข้างหลังไม่ต้อง
ใช่ ใส่ได้2คนเลยเหรอ
ห้องใหญ่ก็มีเล็กก็มี
ของใครอะพี่เปิ้ลแน่เลย
อย่างพี่เอาเครื่องพี่อะไรแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ดูดิ
สายเข้า
อ่ะแม่ดูความแฟชั่นมีหมดมีทุกไซส์ S M L XL ค่ะลูกค้า
พี่สายน้ำ
รับรีวิวว้า
รับค่ะขอบคุณครับ
ย
ย่อแบบนางสาวไทยแม้มันสวยไหมเอาเลยเอาเต้นอีกแล้ว พี่จูเต้นอีกแล้วจ้ะ โอ้ยเสียลงกดอีกแล้ว
อุ้ยไม่ใช่
ของพี่ไม่เต้นเหรอคะ
เอาเต้นแล้วจ้าของพี่ไม่เต้นเหรอเห็นไหม
<laughs> คือลูกค้าจะให้เต้นแค่นั้นเลย
ราคาชอบ หนูไม่ได้แล้วเพราะเข่าหนูก๊อบแก๊ปตอนเนี้ย
ไม่น่าดูเลยลูกค้าไม่ต้องเต้น
ดู เข่าหนูก๊อบแก๊ปไม่ได้แล้ว
นึกว่าอึ้งตื่น นึกว่าอึ้งมาจากไหน
อะไร
อื้อหาง
<laughs>
นึกว่าอึ้งอึ้งเต้นนะลูกค้า
อึ้งเป็น
อึ้งอึ้งเต้น
นางหมายถึงอึ่งลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าใจอุ้ยน่ารักิว่าตัวนี้น่ารัก
โอ้ คุยดูด เอาดีๆ
เออฉันชอบ
คุณไปไหนครับ
อะไรวะ ไปไหนครับคืออะไรวะ
โน่นคอยากระสอบนู่น
อ๋อได้ขึ้นของแล้วอะไรกันวะมึงสองคนเนี่ย
นี่ แต่งขา
เท่าไหร่คะ
ตัวเล็ก
ลูกค้าจ๋าพาราอยู่ที่4ถ้วนลูกรีวิว3800ไปเรียบร้อยแม่ลูกใหม่มีนะคะสามารถเลือกได้นะจ๊ะ
หนับด้วยหนับด้วย
เล็กใหญ่มีหมดไม่ต้องกลัวว่ามันจะเล็กเนาะ
หู
อุ้ยน่ารักเธอปักเพชรรีดเพชรเก๋กูดเมื่อกี้พี่จูเนียร์ใส่แม่แทบจะใต้นมอยู่แล้วยาวโพด
จริง
มียาวแบบยาวมาก
มีทุกยาวอ่ะ
ก็คือเลยเข่าลงไปนะ
ใช่แม่เป็นยาวเลยค่ะลงไปนะคะน่ารักมากลูกค้า
ประมาณเข่าและเลยเข่าลงไปนะ ฉันเหนื่อยมาก
เอาจริงแม่หนูจะบอกว่าเวลาหนูรีวิวอะเอฟเถอะขอร้อง
สวย
พี่สายน้ำบอกว่าลูกรีวิวเดี๋ยวไปรับเอง
ต้องเอฟไปรีวิว ได้เลยจ้า
เย้ได้เลยค่ะมาเจอกันหน้าร้านได้
ได้ตอนนี้เหรอ
แม่ใครสะดวกมาหน้าร้านมาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
ตัวนี้น่ารัก เธอฉันใส่ไม่ได้ฉันอยากใส่ตัวนี้แต่ฉันใส่ไม่ได้
เออสวยอะ ลูกค้าสวยมาก
สวยจังเลย
อุ้ยดูดิ
สีเข้มๆถ้าพี่ๆชอบนะสีเข้ม
แม่ อาเป็นประมาณ 4-5 ส่วนประมาณนี้
อุ้ยตัวนี้น่ารักจิงกระเบล
สวยมาก จริงกระเป๋า จริงกระเป๋า จริงกระเป๋า
เธอฉัน ยาวล้วนอีกนะโอ้โหยาวของจริงไหมล่ะ
ดูดิลูกค้าน่ารักมากเลย
พี่โต้งที่บ้านมีผ้าขาวม้าปะ มีปะ มาถามอะไรตอนนี้
ทำไม
ไอ้อ้วนจะเข้าค่ายหาผ้าขาวม้า
เดี๋ยวไปดูให้
นึกขึ้นได้นี่คนแก่ๆเท่านั้นถึงจะมี
ต้องไม่ได้อะไรนะต้องถามเลยเพราะเดี๋ยวจำไม่ได้
ฉันงงมากใช่ถามเลยเดี๋ยวจำไม่ได้ คิดอะไรได้ต้องพูดเลยจ้ะ
ไม่เพิ่งลืมใช่เหรอ
นี่ไงเธอมีผ้าขาวม้าเปล่า
ลูกค้าสีอะไรบ้าง
มีด้วยเหรอเขาคุยกันไปวันเนี้ย
อ๋อ วันก่อนมันเอามาโพกหัวนี่ว่า
เขาบอกว่ามี
เออจริงด้วย
นั่นไง
ก็งงว่าเดี๋ยวนี้เขายังใช้ผ้าขาวม้ากันอีก ดูลูกค้าเขาสอบผ้าขาวม้าไหม มีใครสนใจมั้ง
มีใครจะนุ่งสลงไหม
พูดแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าเราไม่ได้รีวิวเข็มสักขัดเลยนะ
ดูดิ มีด้วยเหรอ
เออ
มีเข็มขัดด้วยเหรอ
yes เข็มขัดญี่ปุ่นพี่มีใครอยากได้เข็มขัดคะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวต้องหาวันรีวิวแล้วเธอสวยจังเลยใหญ่โคตร แต่ยังไงวะ
มันใหญ่อะเดี๋ยวขับ
อ๋อมันเป็นพับสอดใส่เข็มขัด
อ๋อ โอเค
ไม่ใหญ่อะแต่เราทำไม่ได้
เฮ้ยหนูอีหนูใส่ทุกตัวเลยลูก อ๋อ น่ารักมากลูกค้าใส่เอาเลย
เราทำไม่
ยิงใกล้เอาบอกเลยนะ
รีวิวจริงใจ
อุ้ยสีนี้สวยเนาะ
เดี๋ยวหาว่าใส่ยังไงนะ
ไม่ไหวละ เหนื่อยแล้วแม่
เราเคย
อะรีวิววันนี้4ลูกเลยป่ะ
เออแม่ แม่ช่วยเอฟอีกลูกนึงได้ไหม
คือบทเวลานางจะยาวก็ยาวยาว นี่หนูขนาดหนูใส่รองเท้าเสริมนะ
อันนี้ไม่รีบเลย อันนี้เขาไม่รีบ
ยังยาวลากเลยตัวเอง
อุ้ยสวยอ่ะ
เธอแต่มันยาวมากเธอใส่ไม่ได้หรอกอะเธอใส่เนาะ
คือแฟชั่นมากนะ เอามันสวยมากนะ
เฮ้ยแต่อันนี้เธอใส่ก็สวย
เฮ้ยอันนี้เท่เท่มากเลยอ่ะ
ยายใส่เลยพี่หลัก
พี่เปิ้ลใส่นาว
รู้จักว่าใส่หลักคืนนะ
ลูกค้าจ๋าพาราอยู่ที่4ถ้วนนะคะลูกรีวิวเหลือ 3800 ใครรับสามารถแจ้งได้นะคะตัวนี้เป็นงานป้ายน้องแอปเปิลค่ะรหัส J24LL จ้าลูกค้านานทีหนูว่าเปิดมากหนูเพิ่งเคยเปิดลูกนี้ลูกแรกสวย
ยาวมาก
เอา
มากวินเทจมากอ่ะ คือกิฟเก๋มากนี่ใส่แล้วเป็นเซโดล่าปลาหางปลานะคะลูกค้าสวยแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
แม่ใครเอาบอก เออหางปลามาบอก <coughs> ป้าย
ไปลูกค้าจ๋าข้างหลังดูมีทั้งสีเข้มสีอ่อนลูกค้ารหัส J24LL ดูแม่วาน
เอา ล่วงไปแล้วหนึ่ง
นี่ ดูงาน ดูงานกันก่อนดูงานกันก่อนเฮ้ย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 
แม่
สวยไหมล่ะแม่ เลยเข่านะคะลูกค้าเป็นยาวนะคะมีสีเข้มสีอ่อนเดี๋ยวจำนวนตัวหนูนับให้ค่ะลูกค้าน้ำหนักอยู่ที่40กิโลค่ะ
ประมาณนี้
ใครอยากได้รีบเก็บรีบตำนะคะรหัส J24LL ค่ะลูกค้าพาราสีทวนนะคะลูกรีวิว
ค่ะ
รู้แล้วเขาไปดูใคร
3800 ไปแล้วเรียบร้อยจ้า
อะไรนะ
รู้แล้วเขาไปดูใครเวลาเรารีแต่ละคนอ่ะ
ยังไง
น้อยมากคนดู
พี่เปิ้ลไง คนดูพี่เปิ้ล
พูดถึงอะไรวะเนี่ย
ไปหนึ่ง
บอกว่าเวลา
อะไรวะ
เอาเสื้อดังเสื้อดัง
สวัสดีค่ะลูกค้าใครรับอีกบอกได้เลยนะบาย
ไปจ้า